ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ Dmalt นมมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต เด็กลองดีกับ Dmalt กลับมาแจกความสุขแล้วค่ะ วันนี้เรามากันที่โรงเรียนสตรีวิทยา เพื่อมาเติมเต็มความฝันการเป็นคุณหมอให้กับน้องๆ พร้อมพี่รับเชิญสุดเซอร์ไพรส์จะสนุกสุขสันต์กันเบอร์ไหนไปชมกันเลยค่ะ เด็กลองดี สนับสนุนโดย Dmalt นมมอลต์รสช็อกโกแลต
วันนี้อยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนนะฮะสดใสซาบซ่ามากๆเอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมและน้องๆทุกๆคนฮะวันนี้เด็กลองดีเราอยู่กันที่โรงเรียนสตรีวิทยาเป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่ก่อตั้งขึ้นมานานเป็นอันดับต้นๆของประเทศและแน่นอนฮะวันนี้เรามาตามหาและเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆที่อยากจะเป็นหมอและแอบกระซิบดังๆเลยนะฮะว่าน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะมีสถิติสอบติดเข้าคณะแพทย์มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศด้วยแก๊งเด็กลองดีในวันนี้เขาจะต้องเจอกับภารกิจสุดท้าทายอะไรต้องเป็นกำลังใจให้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไปทำความรู้จักกับน้องๆกันก่อนดีกว่าครับไปครับ
สวัสดีค่ะแซนพัคณิชาค่ะหนูอยากเป็นสูติแพทย์ค่ะเพราะว่าหนูอยากดูแลคุณแม่แล้วก็น้องๆที่คลอดออกมาเนี่ยให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ จ๋ายปวริศาค่ะ หนูอยากเป็นสัตวแพทย์เพราะว่าส่วนตัวเลี้ยง exotic pet ก็เลยอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสัตว์ให้กลับมาร่าเริงอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ มากกี้อาคัมศิริค่ะ หนูอยากเป็นจิตแพทย์ค่ะ หนูอยากให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจที่จะมาปรึกษากับหนู ให้ผู้อื่นรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะยิมีพัชพรค่ะ หนูอยากเป็นทันตแพทย์ค่ะ เพราะว่าอยากให้คนไข้มีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้น และก็สามารถยิ้มได้อย่างสดใสค่ะ
เด็กลองดี ได้เวลามาทำความรู้จักกับว่าที่คุณหมอที่มาพร้อมกับความสดใสกันแล้วค่ะ
อืมเอาน้องๆได้เวลาเข้าเรียนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีฮะว่าที่คุณหมอคนสวยทุกคนขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะฮะกับน้องๆแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ครับผม เห็นมาว่าแต่ละคนเนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นคุณหมอกันก็เลยอยากรู้ว่าเพราะอะไรล่ะฮะถึงอยากจะเป็นคุณหมอ
ของหนูอยากเป็นทันตแพทย์ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยหนูเป็นคนที่ฟันผุบ่อยมากค่ะ แล้วก็เข้าคลินิกหมอฟันบ่อยมากจนหมอจำได้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นทันตแพทย์ค่ะ
อ่าหนูอยากเป็นสูติแพทย์ค่ะ เพราะว่าแบบหนูดูซีรีส์แล้วแบบเฮ้ยหนูรู้สึกได้ inspiration มาจากตัวละครนะคะ
หนูอยากเป็นจิตแพทย์ค่ะ หนูอยากช่วยเหลือปัญหาชีวิตของคนอื่นค่ะ สมมติว่าถ้าสมมติคนเรามีเรื่องเครียดเนี่ยก็จะรู้สึกเศร้าหมองมากๆ อยากช่วยคนอื่นเรื่องนี้ค่ะ
หนูอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆ หมาตัวแรกตาย ต่อหน้าเลยเพราะว่าเอาส่งโรงพยาบาลไม่ทันค่ะแถวบ้านไม่ค่อยมีโรงพยาบาลก็เลยอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
ทัชชิ่งมากเลยนะเนี่ยเราเพิ่งได้ยินคำตอบครั้งแรกนะเนี่ยคือประทับใจมากเคยได้แบบว่าผ่าตัดหรือทดลองทำอะไรเกี่ยวกับแพทย์บ้างฮะ
อ๋อหนูค่ะ
หนูอ่ะสองมีสองสามคนเลยเหรอใครเคยผ่ากบบ้าง สองคนเหรอมันเป็นยังไงอะ
แบบเหมือนผ่าออกมาแล้วก็มาดูว่าแบบข้างในเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอแล้วอีกสองคนล่ะ
หนูผ่าหัวใจหมูค่ะ ผ่าเข้าไปดูว่าข้างในมีเส้นเลือดอะไรบ้างแล้วเขาก็แบบสอนให้กดว่ากดตรงนี้แล้วมันก็จะแบบเด้งขึ้นมา
เฮ้ย หมูตายยัง
ตายแล้ว
โอเคโอเคอีกคนนึงครับ
ผ่าปอดกระเพาะอาหารผ่าลำไส้ผ่าหัวใจของหมูค่ะ
แต่ละคนนี่คือมาแน่นมากเลยนะอ่ะได้มาเจอกับน้องๆที่แบบว่าน่ารักสดใสพี่รู้สึกว่าหัวใจพี่แบบเต้นผิดจังหวะยังไงชอบกลนะน้องๆช่วยแบบว่าพาพี่ไปห้องพยาบาลได้ไหมครับน้อง
ได้ค่ะ
ช่วยพาพี่ไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไม่กล้าให้ประคอง อ่ะประคองพี่หน่อยสิ
หนูน่าจะล้มเองหนูน่าจะล้มเอง
ตามไปห้องพยาบาลกันครับไปฮะ
เอาละสิคะ อยู่ดีๆ พี่บอสก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมา ว่าที่คุณหมอเลยต้องพาไปส่งห้องพยาบาล
ป่วยป่วยป่วย ขอเข้าหน่อยฮะขอเข้าหน่อย โอ้ยถึงแล้วห้องพยาบาลหมอ หมอใครเนี่ยเอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีค่ะ
ทำไมน่าตื่นเต้นอย่างนี้ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับผมพี่หมอเจี๊ยบลลนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
ครับผมและนี่ครับพี่หมอเจี๊ยบคือน้องๆแก๊งเด็กลองดีของเราฮะที่เขาบอกว่ามีความฝันที่อยากจะเป็นคุณหมอมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่ามีพี่หมอเจี๊ยบเป็นไอดอลด้วย
คนนี้แน่ๆคนนี้แน่
ๆใครเหอะใครเอ่ยเอาเอาน้องมากกี้
เหรอ
แล้วทำไมเราไม่รับเลยโอ้ตื่นเต้นมีคำถามอยากจะถามพี่หมอเจี๊ยบไหม
อยากรู้ว่า keep up กับข้อมูลยังไงเหรอคะแบบว่าที่ที่เรียนไปแล้วก็เอาไปใช้ตอนทำงานอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้มันอยู่ในหัวเราไปตลอด
เอาจริงๆการเรียนหมอเนี่ยมันต้องเป็นประสบการณ์สมมติอันไหนที่เราไม่รู้เรากลับไปอ่านแล้วมันก็จะจำได้อืมแต่ถ้าเราอ่านเฉยๆเราไม่ได้ทำเนี่ยรับรองว่าลืมแล้วก็เขาจะมีอัปเดตต่างๆออกมาทุกปีหรือว่ามีงานประชุมเนี้ยเราก็ไปเข้าร่วมค่ะ
พี่มีแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้อยากเป็นหมอ
พี่ใช่ไหมคือตอนแรกอะพี่อยากเป็นหมอฟันแต่รุ่นพี่อะเป็นรุ่นที่แบบมีสอบตรงนู่นนี่นั่นพี่ก็เลยอยากไปลองข้อสอบของหมอเขาแต่เขาบังคับว่าต้องฝึกงานให้ครบสิบชั่วโมงก่อนถึงจะมีโอกาสในการเข้าไปสอบตรงแบบนั้นแล้วก็พอพี่ไปฝึกงานอะนั่นแหละพี่เห็นคนไข้จริงๆว่า แบบเฮ้ยอยากรักษาเขาจังเลย อยากช่วยเขาในในจุดจุดนั้นเลย เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นหมอคงดีนะ พี่ก็เลยลองเลือกหมอดู
คือปกติเนี่ยเวลาทำงานของคุณหมอใช่ไหมคะ บางทีมันแบบเป็นรอบดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากถามว่าแบบมีประสบการณ์แบบหลอนๆอะไรแบบนั้น
อ๋อมาเรื่องผีเลยอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ยังดีนะ
จริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ
เจอประสบการณ์นะบางคนชอบถามว่าเออเป็นหมอเนี่ยไม่กลัวผีใช่ไหมพี่ก็จะบอกว่าพี่เป็นหมอคนไม่ใช่หมอผี เพราะฉะนั้นนะพี่กลัวผีกลัวผีพี่ไม่ใช่หมอปลานึกออกไหมเออเป็นหมอปลาเขาไม่กลัวผีแต่พี่กลัวผีพี่เป็นหมอคน
อยากรู้ประสบการณ์ในการผ่าอาจารย์ใหญ่เขาแบบผ่าแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เรียนอาจารย์ใหญ่เนาะตอนสมัยพี่คือเรียนตอนปีสองตอนแรกก็มีความตื่นเต้นพอเรียนเนี่ยเรารู้สึกขอบคุณมากกว่าว่าอาจารย์ใหญ่เป็นผู้ที่เสียสละการสนุกของการเรียนอาจารย์ใหญ่ก็คือเขาจะเรียกว่าแลบกรีนเป็นเอ่อเหมือนห้องอย่างเงี้ยเขาก็จะจับเป็น station ใช่ไหมโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองทุกคนจะมีกระดาษกับปากกา แล้วก็เดินวนไปตามโต๊ะกัน แต่ละโต๊ะเนี่ยเขาก็จะจับเวลาเท่าไหร่แล้วพอกลิ้งพี่ก็ต้องเลิกจากข้อนี้แล้วก็เดินไปข้อนู้น แต่สิ่งที่ทำก็คือก็จะมีแขนวางอยู่ แล้วก็เอาเชือกมาผูกเส้นเส้นหนึ่งแล้วก็ถามว่าอันเนี้ยคืออะไร อย่างเช่นให้บอกเส้นเลือดนี้เส้นประสาทนี้วนกันมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องจับพลิกก็คือเป็นการสอนที่ต้องมีถุงมือ แล้วก็พลิกแล้วก็กลิ้งหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา พวกพี่จะเรียกว่าแลบกรีดเพราะว่าทำไม่ทันตอนนี้คนคนไข้ดีขึ้นยังนะคะ ดีขึ้นแล้ว
เขากำลังจะฝันแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆแก๊งเด็กลองดีไปพักดื่มนมกันสักครู่ เพราะว่าช่วงหน้าเรามีภารกิจสานฝันรออยู่ จะท้าทายอาชีพการเป็นหมอแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามฮะ
ว่าที่คุณหมอจะต้องผ่านบททดสอบกับภารกิจอะไร ช่วงหน้าเอาใจช่วยน้องๆ แก๊งเด็กลองดีกันด้วยนะคะ เด็กลองดี เด็กลองดี ใหม่ Blue Hawaii จาก Hale's Blue Boy
โอ้ กลับเข้ามาครับผม สู่ภารกิจแรกของเรานะฮะ ซึ่งน้องๆนะฮะจะต้องทำภารกิจเพื่อสานฝันการเป็นหมอ และชิงทุนการศึกษาจากนม Dmalt คิดว่าจะสามารถเอาความรู้ตรงนั้นน่ะมาชนะภารกิจครั้งนี้ได้ไหม
หนูว่าหนูก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่คิดว่าชนะ
ชนะอ๋อมั่นใจ มั่นใจไหม
นิดหน่อย
เอาก็ต้องมั่นใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้า พี่เจี๊ยบฮะ บอกโจทย์ของเราวันนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โจทย์ของเราวันนี้นะคะ ง่ายมากเลยก็คือจะให้น้องๆเนี่ยทายท่าทางที่พี่บอสจะเป็นคนใบ้ท่าทางนี้มันเป็นโรคหรืออาการอะไร และก็มีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงบ้างง่ายไหมง่ายๆแค่นี้เองทำได้อยู่แล้ว
พร้อมยังฮะ
พร้อม
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เอาขอกำลังใจเสียงเชียร์หน่อยขอกำลังใจหน่อย โอ้โหกำลังใจดีมากอ่ะถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้ว เริ่มภารกิจแรกกันเลยครับ คำใบ้แรกเริ่มเลยครับ
เริ่มค่ะ ทำไมทำไม เอาไปนอนค่ะ
อะไรฮะ
ถูกต้องค่ะ
สับคันเอาลง
ทำไง
เอาลง
ทำยังไง
ถูกถูกถูก
โอ้โหมือพี่กำมือพี่กำไม่ได้เออเอออ๋ออ๋อรอแล้ว ถูกไหมครับหมอ
ไฟฟ้าช็อตถูกต้องนะคะแต่ว่า หลีกเลี่ยงเนาะคือเราอ่ะไม่แน่ใจว่ารองเท้าเราหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นฉนวนกันไฟฟ้าได้หรือเปล่าอาจจะต้องหาไม้หรืออะไรอย่างงี้มาเขี่ยเพราะว่าการที่เราเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะกึกกักแล้วมาโดนเราแล้วเราอาจจะโดนช็อตไปด้วยด้วยอีกคนนึงเพราะฉะนั้นหาไม้หรือหาอะไรที่มาเขี่ยให้เขาออกไปจะดีกว่า
อ๋ออ้าวคำใบ้แรกเดาว่าเป็นไฟช็อตถือว่าถูกนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าถูกต้องครับผม อ้าว ไปต่อมา
อ่าแล้วก็บอกนิดนึงว่ารีบรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลนะครับ
อ๋อโอเคครับผม
มาถัดมาพร้อม
โอเค
ไปนอนไปนอนไปนอน ชักชักถูกต้องค่ะเข้าไปดูแลผู้ป่วยค่ะ
ปกติให้ต้องโทรหาโรงพยาบาลก่อน
อ่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พี่ปอพี่ปอมารับด่วนมารับด่วน
เออทำไงดีอะ
ไม่แน่ใจ
โอ้ สะกิดก่อนนะคะ สะกิด สะกิดแล้วหมอถูกไหม
อ่ะโอเค เดี๋ยวคนไข้จะตายซะก่อน หลักการของการปฐมพยาบาลของคนที่มีอาการชักเนาะอย่างแรกเลยก็คือเราต้องป้องกันให้เขาเนี่ยไม่กระแทกกับสิ่งแข็งต่างๆ อย่างเช่นเนี่ย คนชักมันอาจจะหัวกระแทกพื้นหรืออะไรก็ตามเราต้องดูแลให้เขาเนี่ยไม่ไม่บาดเจ็บไปมากกว่านั้น ส่วนนี่ถูกต้องแล้วที่บอกว่าให้โทรหารถโรงพยาบาลเบอร์อะไรเบอร์อะไรรู้ไหม ถูกต้องค่ะ เก่งมาก แล้วก็อาจจะให้ตะแคงหน้าด้านข้างเพื่อไม่ให้แบบว่าพวกสารคัดหลั่งพวกน้ำลายอะไรเงี้ยสำลักเข้าไปเนาะที่สำคัญคือเราจะไม่เอาอะไรก็ตามยัดเข้าไปในปากของคนไข้
ข้อนี้ผ่านไหมฮะ
อ่ะให้ผ่านเพราะว่ารู้จักเบอร์โทร
อ่าให้ผ่านเพราะรู้จักเบอร์โทรนะฮะรอดไปนะอ่ะมาข้อต่อไปครับผมข้อสามครับ
ข้อสามนะฮะนี่ค่ะ
อุ้ย
ง่ายๆง่ายๆข้อนี้ง่ายๆ
งูกัด
ค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ
อุ้ยอุ้ยยังไงอะ
ใช่
ใช่
แล้วก็เอาผ้ามาพันผ้ามาเอาไว้
ผ้า
พี่พี่จะแล่นเข้าไปแล้ว
ไม่ให้
จะแล่นเข้าไป
อยู่เหนือหัวใจต้องเอา
โอ้ยโอ้ยตับหัวใจโอเคโอเค
เอากับหัวใจแล้วก็มัดเอาไว้
ง่วงละง่วงละโอ๊ยโอ๊ย
จบให้เรื่องก่อนก็ได้นะ
อุ้มอุ้มพี่ไปเหรอจะอุ้มพี่ไปเหรอเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่นะทำไงทำไง
โทรเรียกรถโรงพยาบาล โทรแล้ว
โทรแล้วเหรอ
พาไปโรงพยาบาลก่อนค่ะแล้วก็รอดูอาการ
ไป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  ต้องต้องดูดพิษไหม ต้องดูดพิษไหม ไม่ต้องนะ ไม่ต้องนะอ่าเก่งมากช่วยเหลือทันควันโอเค เฮ้ยโอ้โหรัดแน่นมากเลยนะเมื่อกี้คือโดนงูกัดถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะเป็นการโดนงูกัดนะคะ
ครับผมแล้วก็ช่วยเหลือทันควันด้วยการเอาผ้ามาพันขาถูกไหมฮะ
เอ่ออันนี้ให้ ห้าสิบ
ห้าสิบ
เพราะว่าเอ่อจริงๆเนี่ยอ่ะอย่างแรกเลยเวลาที่เราพบผู้ป่วยที่ถูกงูกัดเนาะเราจะต้องดูก่อนว่างูยังไม่อยู่แถวนั้นถ้าเราเข้าไปช่วยเขาเราโดนงูฉกอีกคนจะอันตรายแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเราก็อาจจะถ่ายรูปงูเก็บไว้หรือถ้าเกิดมีใครที่เขามีความสามารถในการจับงูแล้วไม่เป็นอันตรายหรือใดๆก็ตามก็อาจจะจับมาเพื่อให้หมอดูว่าเฮ้ยมันเป็นงูพันธุ์อะไรเพราะว่ามันมีผลต่อการให้เซรุ่มเนาะก็คือเมื่อกี้เก่งมากที่บอกว่าเฮ้ยอย่าเอาขาขึ้นมาเพราะว่าพยายามให้มัน
มีการ test
ให้มันอยู่ต่ำๆแล้วก็ส่วนนั้นน่ะจะต้องขยับน้อยที่สุดสิ่งที่จะทำก็คือการดามหาไม้หาแผ่นแข็งๆเนี่ยให้ส่วนนี้อยู่นิ่งที่สุดก็รีบนำส่งโรงพยาบาลไม่มีการดูดพิษเด็ดขาดอันตรายทั้งคนดูดและตัวเรา
เออเมื่อกี้เก่งมากนะ
เก่งมาก
ดูดดูดพิษไหมบอกไม่ดูดนะ
ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ผ่านไหมฮะเมื่อกี้
ผ่านผ่าน
ผ่านโอเคมาสู่ข้อสุดท้ายแล้ว
ไปเลย
เริ่มเลยฮะ
ไป
วันนี้ ไม่มีเมฆเลย ขาดน้ำด้วย แดด จัดจริง
เป็นลมเป็นลมค่ะ
อ่าเป็นลมถูกต้องจ้ะ
เออเออใช่
เออ
พาไปที่โล่งแล้วก็ต้องไม่ให้ไม่ให้เสื้อทั้งก็คือต้อง
เปิดเปิดเสื้อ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 เขา
ๆโอ้เย็นขึ้นเลยอ่ะ
แล้วก็
หาหาน้ำแข็งมาสัมผัสได้กินไหม
อะไร
อันนี้อารมณ์ป่ะ
ฮัลโหลครับยายโอเคดีครับเฮ้ยไม่ใช่ยาดมโอ้ดมอ่ะเมื่อกี้ เดาอาการออกไหมฮะว่าคืออะไร
เป็นลมค่ะ
เป็นลมถูกไหมฮะ
ถูกค่ะเป็นเป็นลมแต่ว่าจริงๆอันนี้คือเป็น ลมแดดเพราะว่าร้อนมากอบอ้าวมากเป็น heat stroke ก็คือคนไข้ตัวเนี่ยจะแดงมากตัวร้อนจี๋อุณหภูมิเกิน สี่สิบ องศา เหงื่อจะไม่ออกที่ตัว เพราะว่ามันเริ่มระบายความร้อนไม่ได้แล้วอาการพวกนี้รุนแรงได้ถึงขั้นเสียชีวิต
ถ้าอย่างนั้น รักษาตามอาการถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าถูกต้องครับผมอ้าวถูกต้อง สำเร็จไปแล้วสำหรับภารกิจแรกของเราเป็นไงน้อง
ๆทำไปทีละอันแล้วก็ลุ้นไปทีละอัน
ลุ้นทีละอันนะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะก็แบบว่าโจทย์เราจะทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าเหมือนมันเหมือนมันอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะก็แบบต้องเอาความคิดเข้ามา process อีกทีนึงด้วย
ตื่นเต้นมากค่ะกลัวกลัวทำไม่ได้แล้วเสียหน้านิดหน่อย
น้องมากกี้น้องมากกี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
เฮ้ยแกล้งน้องเขา ถือว่ายากนะ แล้วก็วันนี้ก็คือได้ความรู้ไปเยอะเลย เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะ
พี่ว่าน้องๆทุกคนก็ทำได้ดีนะเพราะว่า เดาเนี่ยถูกหมดแล้วเหลือแค่แบบว่าทริคเล็กๆน้อยๆในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสติ นะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีก่อนเลยในการที่เราจะไปดูแลใครเราต้องดูมีสติก่อนถ้าเกิดเราโลกไปหมดเนี้ยเราก็จะทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมส่วนเรื่องการปฐมพยาบาลเนี่ยไปหาอ่านหนังสือเอาก็ได้ของพวกนี้เราสามารถเรียนรู้ได้แต่ที่สำคัญคือหาอ่านเนี่ยทุกวันนี้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันเยอะมากเราต้องหาแหล่งที่มันเชื่อถือได้
ถูกต้อง
ต้องหาจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมีมี reference ที่ถูกต้องสิ่งนี้แหละที่จะทำให้น้องๆเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นในอนาคต
โอ้โห ตบมือหน่อยพูดดีมากเลยอะ นอกจากวันนี้จะทำภารกิจสำเร็จนะก็ยังได้ความรู้เพิ่มเติมไปอีกมากเลยนะเพราะฉะนั้นแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ครั้งนี้ถือว่าสอบผ่านไหมฮะ
ผ่านไปเลยค่ะ
ผ่านเลยครับ เพราะฉะนั้นรับทุนการศึกษาจากนม Dmalt ไปเลยนี่ครับผมโอเค
สำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อว่าน้องๆจะทำภารกิจสุดท้ายได้หรือไม่
เด็กลองดี เด็กลองดี
สนับสนุนโดยนมดัชมิลซีเล็คเต็ด
โอ้โห เอาละฮะภารกิจแรกจบไปแล้วมาสู่ภารกิจที่สองนะฮะภารกิจส่งต่อน้ำใจที่จะให้น้องๆแก๊งเด็กลองดีนะฮะมอบทุนสนับสนุนจากนม Dmalt ไปให้กับใครหรือว่าโครงการไหนก็ได้นะครับอ่ะน้องๆเลือกยังเอ่ยว่าอยากจะมอบให้กับใครครับ
ให้คณะกรรมการนักเรียนค่ะ
โอ้โห น่ารักมากน่ารักมาก
เป็นเด็กดีมากน่าชื่นชม
มากดีมากอ้าวถ้าอย่างนั้นไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวผมอธิบายกติกาในภารกิจที่สองกันก่อนนะครับผมเกมนี้นะฮะชื่อเกมว่าจับคู่ภาพซึ่งเกมของเรานะฮะจะเป็นการให้อาการหรือว่าโรคมาหนึ่งโรคนะครับผมและน้องๆจะต้องเลือกรูปภาพที่แสดงถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำมาวางไว้ที่ฐานตรงนี้ภายในเวลาสิบวินาทีเท่านั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้หมอเจี๊ยบเป็นคนบอกนะครับผมว่านี่คืออาการอะไรนะฮะ
ปวดท้องจังเลยค่ะหมอ
ปวดท้องจังเลยครับหมอสิบเก้า แปด เจ็ด เฮ้ยได้แล้วเหรออ้าว และคำตอบก็คือ
ยาเม็ดค่ะ
ยาแก้ปวดใช่ไหมฮะ ถูกไหมฮะ
ก็ถูกนะคะแต่ตามจริงคำว่าปวดท้องเนี่ยมันกว้างมากเราก็ต้องแยกให้ได้ว่าปวดท้องจากอะไรกันเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ว่าถูกต้องค่ะ
โอเค นะ
โอ้ยน้ำร้อนรั่ว
สิบ เก้าแปดเจ็ด
ลองดูอีกดิ
หก
ดูอีกมีไหม
ห้าสี
มีไหม
่ สาม
เอาได้เอาไหนดี
สอง
โอเค
หนึ่งหมดเวลา
ถ้าใครถูกน้ำร้อนลวกเนี่ยอย่างเช่นโดนน้ำมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เอาเสื้อผ้าส่วนนั้นน่ะที่มันยังโดนความร้อนน่ะออกก่อนเราล้างแผลเราเนี่ยด้วยน้ำสะอาดไม่ต้องเอาน้ำเย็นน้ำแข็งอะไรมาประคบเลยเนาะเอาแค่น้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละ
อ๋อ ถือว่าถูกไหมฮะ
อ่ะถูกต้องค่ะ
อ่ะถูกเอา โอเค
โอ๊ยปั่นจักรยานล้มเจ็บขาขยับไม่ได้เลยโอ๊ยขาเจ็บมาก
สิบ เก้าขึ้นอยู่กับแปดขึ้นอยู่กับเธอแล้ว
อ้า
เฮ้ยเก่งมาก
หยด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 ไม้กระดาน
เฮ้ยไม่กระดานอุ้ยใจร้ายอ่ะ
มั่นใจหรือเปล่า มั่นใจหรือเปล่า มั่นใจหรือเปล่าเอ๊ะใช่เหรอ
ใจร้ายมาก ใช่เปล่า
เอ๊ะแต่เมื่อกี้พี่เห็นมันเหมือนมีเหมือนมีอะไรนะ คุ้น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 
ไหนอะ
อะไรนะ
ไหนอะ
อะไรนะ
ไหนอะ
ไหนนะ เฮ้ยอันนี้ใช่เปล่า เพื่อนๆว่าไงใช่เปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เก่งมากไม่โดน
ทำไมอะ เอาเก่งมาก
ก็คือหาไม้มาดาม
อ๋อ
ให้ส่วนนั้นอยู่นิ่งนึกออกไหมเพราะว่าถ้าเกิดการขนย้ายของเราไปเนี่ยยังขยับเขยื้อนมันก็มีการทำให้มันหักหรือผิดรูปมากขึ้นเก่งมากค่ะได้คะแนนไปเล
ฉีกขาดหัก โอเคเก่งมากถูกต้องเลย
ย
The last one ใครจะเป็นคน วิ่งเข้าไปเอา
ให้ช่วยกันหมดทุกคนเลยอะ
อ่ะให้ช่วยกันหมดทุกคนเลย
ช่วยกันคิดเลยข้อสุดท้ายมาข้อพิเศษนี้มาข้อสุดท้ายแล้วคุณพ่อค่ะลูกตัวร้อนไข้สูงมากๆทำยังไงดีคะ
อ่ะ ไข้สูงมากเลยให้เวลาห้าสี่ สามสองหนึ่ง ถูกเปล่า
ถูกต้องค่ะ
เอาถูก
แล้ว
ใจพี่จะวาย
แล้วเป็นที่น่าชื่นชมมากเพราะอะไรเพราะปกติเรามีแบบว่าให้หยิบคำตอบเดียวแต่น้องเขามีความรู้มากกว่านั้นไง
ฮะ ทำไมฮะ
ความรู้ขั้นสุดเลยเพราะว่าเด็กเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยในวันแรกยังไม่จำเป็นต้องรีบพามาหาหมอเนาะถ้าไข้ไม่ได้แบบโหสูงปี๊ดจนเด็กมีอาการชัก
อ๋อยังไม่ต้องกินยา
แค่เป็นไข้เฉยๆเนาะในวันแรกเนี่ยเราสามารถดูอาการโดยการให้กินยาลดไข้เนาะแล้วก็เช็ดตัวลดไข้ซึ่งน้องเขาหยิบมาถูกต้องมากๆเป็นการรักษาอาการไข้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์
อ๋อ โอ้โหเก่งมาก
เก่งมากค่ะ
โอ้โห เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นแล้วภารกิจในครั้งนี้นะฮะแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ถือว่าภารกิจผ่านแล้วไม่ผ่านฮะ
ผ่านสิคะ
อ้าวผ่านครับผม เพราะฉะนั้นแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ทำได้สำเร็จนะฮะมอบทุนสนับสนุนส่งต่อน้ำใจให้กับคณะกรรมการนักเรียนไปเลย โอ้ย พร้อมกับผลิตภัณฑ์นม Dmalt ไปดื่มกันด้วย ถามความรู้สึกน้องๆก่อนดีกว่า
สนุกมากเลยค่ะ
นานๆทีจะได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วย
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเข้าร่วมรายการเด็กลองดีในวันนี้ค่ะ
โอ้โห น่ารักมาก อ่ะพี่หมอเจี๊ยบบ้างดีกว่า อยากจะให้แบบว่าฝากอะไรให้กับน้องๆตรงนี้ แล้วก็น้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นคุณหมอทางบ้านด้วยได้ไหมครับ
ค่ะก็ขอฝากถึงน้องๆนะคะทั้งที่อยู่ตรงนี้แล้วก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านค่ะก็คือน้องๆอยากจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ขอให้อย่ากลัวความฝันที่เป็นสิ่งที่ดีเนาะที่ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยถ้าเราได้ทำเราจะไม่เสียใจภายหลัง แล้วก็ขอให้ทำทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่หมอเจี๊ยบและนานานะครับผมขอบคุณนะครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วก็ต้อง โอ้โหโอ้โห ฮอตฮอตเหลือเกินอยากจะมุดหนีอ่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆแก๊งเด็กลองดีกับนม Dmalt ในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์และเพื่อนๆนักเรียนทุกคนจากโรงเรียนสตรีวิทยาที่มาร่วมเชียร์และร่วมสนุกในวันนี้ด้วยนะครับ ครับผมและที่ขาดไม่ได้นะฮะต้องขอขอบคุณ Dmalt นมมอลต์สกัดรสช็อกโกแลตนะครับผมและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์เวลา หกโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี เพื่อมาตามหาและเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆในรายการเด็กลองดี แก๊งเด็กลองดีเขามีความฝันอยากจะเป็นนางงาม เฮ้ย เห็นแล้วเปล่า
เด็กลองดี